อ่าโอเคทีนี้เดี๋ยวเรามานับผลไม้พร้อมกันดีกว่าค่ะ อ่ะ หนึ่ง เดี๋ยวนะคะหนึ่ง สอง ออกเสียงด้วยนะคะ สาม สี่ สี่ very good ค่ะ ห้า ห้า โอ้อันนี้ชื่อยังก็ยัง อ่านว่าองุ่นองุ่นภาษาอังกฤษว่า
สระอึอยู่ในสระอึอยู่ใน อยู่นี่จ้ะ อยู่นี่จ้ะ สุขสบายดีหรือไรสุขสบายดีหรือไร ไปก่อนนะ สวัสดี สระอึ คอควายสระอึคออึคึ สระอืออยู่ในสระอืออยู่ใน อยู่นี่จ้ะ อยู่นี่จ้ะ สุขสบายดีหรือไรสุขสบายดีหรือไร ไปก่อนนะ สวัสดี สระอือ
น่ารู้ ฟังตาม สระอะ
สระอา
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 สระอี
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 สระอึ
สระ
อึ สระอือ
สระ
อือ อ่ะโอเคสระอุ เอาลงไปข้างล่างลูก
สระ
อุ เอามือลงไปข้างล่างลูก สระอู สองแขนลงไปข้างล่างลูก สระอู อ่ะสระเอ
สระเอ
อ่าสระเออยู่แบบนี้นะคะสระเอ อ่าต่อไป สระแอ
สระเอ
Very good good morning ค่ะฟานี่ค่ะสระโอ โอ อ้าวสระโออ้าว เด็กค้างไว้ที่สระโอ เอาวันนี้เราจะมาพี่พิกาชูจะมาแปลงร่างเป็นสระโอเอาทุกคนแปลงร่างสระโอ เร็วสระโอ อ้าวทุกคนแปลงร่างสระโอพิกาชูแปลงร่างสระโอสระ สระ สระอะไรคะ โอ เด็กๆโอเคสระโอวันนี้เราจะมาเรียนสระโอกันสระโอตัวสูงหรือว่าตัวเตี้ยคะลูก สระโอตัวสูงหรือว่าตัวเตี้ยคะ สระโอ สระโอตัวสูงหรือว่าตัวเตี้ยคะลูก ตัวสูงหรือว่าตัวเตี้ยคะ อ๋อสระโอตัว สูงคอยาวๆเรียกว่าสระอะไรลูก คอยาวๆเรียกว่าสระ โอ ค่ะสระโอค่ะคอยาวๆเรียกว่าสระ โออ่าโอเค อ่ะเรามารู้จักสระโอกันนะลูกนะอ้าวนี่คือสระโอ อืมสระโอเดี๋ยวอย่าเพิ่งอ่านก่อนปิดก่อนอ่ะนี่คือสระโอค่ะอ่ะสระโอนะคะ
โอโอโอ
นี่คือสระโอ
โอปอโป
อ่ะเด็กๆดูนี่คือสระโอ เอ๊ะสระโออยู่คล้ายๆกับตัวอะไรนะ
รอเรือ
รอเรือแต่ว่าหัวมันไม่ใช่
ใช่ค่ะ รอ
ค่ะ
บัวอยู่ใต้รอ
อ่าสระโออยู่คล้ายๆกับรอเรือแต่ว่าหัวมัน
เรือ รอ
ไม่เหมือนกันใช่ไหมคะอ่าสระโอวนหัวข้างในอ่าสระโอวนหัวข้างใน
แบบนี้
อ้าวเด็กๆดูนะคะ
ไม่เหมือนกับพ่อมันตัว
เรามาเขียนสระโอกันอ้าวเด็กๆเอานิ้วขึ้นมา เอานิ้วขึ้นมาเร็ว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 เก่งมากเลยเก่งมากเลยเก่งที่สุดเลยเอานิ้วขึ้นมาเราจะมาเขียนสระโอกันอ้าวเด็กๆดูนะคะลูกอ้าวจุด จุด ม้วนหัวกลม
มันไปด้านหลัง
วนหัวกลมเอาลากขึ้นลากขึ้นคอยาวๆลากขึ้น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 อ้าวอยากไปทางด้านซ้าย อ่าอยากไปทางด้านซ้ายเอาโค้งไปทางด้านขวา เอาไหนดูซิ เอาไหนดูซิเอาใหม่ again again เอาใหม่จุด จุด จุดอ้าววนหัวกลมลากขึ้นลูกลากขึ้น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 คอยาวๆอ้าว อยากไปทางด้านซ้าย ปุ๊บ ทำเหมือนหางรอเรือเลยลากขึ้นปุ๊บปุ๊บอ้าวเสร็จแล้วยังคะ เสร็จแล้วยัง
เสร็จแล้วค่ะ
อ้าวเสร็จแล้วค่ะเด็กๆเขียนสระอะไรคะ
เสร็จแล้วค่ะ
เขียนสระอะไรคะเมื่อกี้เขียนสระอะไรกันคะ
เอ้
โอ้
โอ้
โห อ่านว่าโอค่ะสระโอคอยาวยาวตัวสูงสูงเรียกว่าสระโออ่าเด็กๆจ๋า
โอ โอ ฮิปโปโอเต
เดี๋ยวเราจะมาอ่านหนูน้อยอ่านเก่งบทที่อ่าบทที่เท่าไหร่นะ
บัส
สัปดาห์นี้บทที่เท่าไหร่นะ บทที่เท่าไหร่นะ
แม่
บทที่เท่าไหร่คะ
สระโอ
บทที่
น้องไปไปเข้าห้องน้ำนะคะเชอร์
เจ็ด ค่ะได้ค่ะบทที่เจ็ดสระโอ
เจ็ด
บทที่เจ็ดสระโออ่ะเด็กๆอ้าวเปิดหนังสือหนูน้อยอ่านเก่งเร็ว
เอ็น
บทที่เจ็ดสระโอ
โอ
อ่ะเปิดเลยค่ะบทที่เจ็ดสระโอค่ะ อ่ะเปิดเลยนะคะบทที่เจ็ดสระโอ
แค่เอาหนักถึง
อ่ะ
โอ คอโค โค โค เก่งมากเลยค่ะ อ่ะคำต่อไปคำต่อไป อ่ะเปิดหน้าต่อไปเลยลูก เปิดหน้าต่อไปนะคะ หน้าที่สิบหกเด็กๆมองเห็นไหมลูก หน้าที่สิบหกหน้าต่อไปเลยค่ะ
มันบอบาย
อ่า ใช่ค่ะ อ่ะ อ่านทีละหนึ่งตัว ไม้ม้วนบอใบ โอพอโพ ใบโพ ใบโพ
โ
ใช่ค่ะ
โ
ใช่ค่ะลูก อ่ะ again นะคะ ไม้ม้วน บอ ใบ โอพอโพ ใบโพ ใบโพ อ่า เก่งมากเลยครับ เก่งมากเลยลูก อ่ะ ต่อไป คำต่อไป กออีกิ โอลอโล กิโล กิโล
โล โล
อ่า เก่งมากๆเลยค่ะ เก่งมากๆเลยลูก อ่ะ again อีกรอบนะคะ อีกรอบนะคะ กออีกิ โอลอโล กิโล กิโล เก่งมาก อ่ะ คำต่อไปนะคะ คำต่อไป โอลอโล มออามา โลมา โลมา ใช่แล้วค่ะ เก่งมากเลยลูก อ่ะ คำต่อไปนะคะ ยอ อูยู โอดอโด ยูโด ยูโด
ยูโด โด โดยูโด
ค่ะ เก่งมากเลย again นะคะ ยออูยู โอดอโด ยูโด ยูโด
โอดอโด โอดอโด โด ยูโด ยูโด
อ่า เก่งมากๆเลยค่ะลูก เก่ง เก่งมากๆเลย อ่ะ เดี๋ยวนะคะ เวลาเด็กๆอ่าน แล้วส่งคลิปกลับมาให้ teacher นะคะ ให้เด็กๆอ่านแบบนี้เลยนะ ให้เด็กๆชี้อ่านตัวไหน ชี้ตัวนั้น อ่านตัวไหน ชี้ตัวนั้น โอเคไหมลูก โอเค อ่ะ เดี๋ยวให้เด็กๆฝึกอ่าน เดี๋ยวให้เด็กๆฝึกอ่านนะคะ โอเค ใช่
โตโตโตโด
ใช่ค่ะ อ่า teacher ได้ยินเสียงมีคนอ่าน อ่าอ่านเลยลูก อ่านเลย อ่านเลย
โด
สวัสดีครับ เดี๋ยวระหว่างรอเพื่อนฟังเพลงก่อนนะคะ
เลขสี่ค่ะเก่งมากเลยอ่าเด็กๆจ๋าทำไปพร้อมกับ teacher เลยลูกเด็กๆเห็นไหม teacher เขียนแล้ว อ่าเห็นไหมเห็น เสร็จหรือยังเอ่ย เสร็จหรือยังคะ หน้าที่แปดสิบเจ็ดค่ะสองถามดีกว่า พี่นิชา นิชาเปิดไมค์ค่ะ ข้อที่สองโจทย์อะไรคะ มีเลขอะไรบ้าง หกกับแปดน้องคิดว่าหกมันมากกว่าน้อยกว่าหรือเท่ากับแปดคะ อ้าปากไปกินเลขอะไรเอ่ย อ้าปากไปกินเลขแปดค่ะ เก่งมากๆเลยค่ะนิชา เอาไปเลยค่ะหนึ่งคะแนนค่ะนิชาหนึ่งคะแนน
ว่าเครื่องหมาย อะไรเอ่ย เท่ากับอ่ะเด็กๆทำแขนแบบนี้ลูก นะ teacher นั่งก่อนไม่เห็นแขนใช่ไหมคะอ่ะอ้าปากกว้างไปทางขวาอ่ะยกแขนขึ้นมาอ้าปากกว้างไปทางขวาทำแขนเราเป็นปากจระเข้เลย อ้าปากกว้างไปทางขวาเรียกว่าเครื่องหมายมากกว่าอ่ะน้องพูดตามมากกว่า อ่ะน้อยกว่าอ่าปากกว้างไปทางซ้าย อันนี้เรียกว่าเครื่องหมาย น้อยกว่า แล้วเครื่องหมายเท่ากับให้ทำท่าแบบนี้ ชู เท่ากับ เยี่ยมมากเดี๋ยว teacher สานิพาจะเล่นเกมสั่งมากกว่าน้อยกว่าและก็เท่ากับนะคะดูซิว่าเด็กคนไหนทำ Are you ready? เย้ อ่ะเด็กๆพร้อมนะ ท่าที่หนึ่งเท่ากับ เท่ากับทำท่ายังไงนะเท่ากับ เท่ากับท่ายังไงคะ มากกว่ามากกว่ามากกว่าหัวแหลมไปทาง ขวา มากกว่ามากกว่า หัวแหลมไปทางซ้าย น้อยกว่าน้อยกว่า อ้าวมากกว่า มากกว่า น้อยกว่า เท่ากับ เท่ากับ อ่ะ teacher ไม่ทำท่านะ teacher ไม่ทำท่านะ เด็กๆทำท่า มากกว่าค่ะ มากกว่า เย้ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมอ่ะเอามือลงเอามือลงเด็กๆทำท่าเท่ากับทำท่าเท่ากับ ยังไงนะเท่ากับโอ้โหสุดยอดสุดยอดเอามือลงเอามือลงเอามือลงท่าต่อไป ท่าน้อยกว่า ท่าน้อยกว่าเย้ สุดยอดเลยขอบคุณให้ตัวเองหน่อยค่ะเยี่ยมมากเลย